ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมให้ผู้เล่น rank Platinum 5 คนครับมาแข่งกับผู้เล่น rank Iron 5 คนครับผมใครจะชนะนะ คือถ้าแข่งกันปกตินะครับมันก็จะดูไม่สูสีกันเนาะเพราะว่าระดับชั้นของ rank มันก็ต่างกันอยู่นะครับผมก็เลยทำการ nerf ทาง rank Plat นะฮะโดยพวกเขาจะมีเลือดกันคนละ 10 HP ครับผมพูดง่ายๆก็คือถ้าโดนยิงแค่เม็ดเดียวก็ลงไปนอนคุยกับรากมะม่วงแล้วล่ะครับผมบอกเลยนะครับว่าทางทีม Iron เนี่ยก็มีอุ่นๆร้อนๆกันบ้างนะฮะก็เป็นเดี๋ยวไปเชิญชมกันเองนะครับและทีมที่ชนะในเกมนี้นะครับจะได้รับเงินรางวัลไปเลยครับ250 บาทครับผมเหมือนเดิมเลยฮะถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมขอพวกคุณอย่างเดียวเลยครับเพียงแค่คุณกด subscribe นะครับมันจะช่วยผมได้แบบโคตรเย่ครับเอาเป็นว่าถ้าคุณกดแล้วนะครับก็ enjoy the video ครับ
เอาเดี๋ยวเราเปิดดิ
อย่าโยนไม่ได้
ต้องรอให้เริ่มก่อนจะปาได้
มาเลย
เฮ้ยมัน smoke B
บี
smoke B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 
ผมไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
แต่บีแบบแบงโก้ด้วยวะระเบียบนี้ชัดเลย
เข้าไฟตัวหนึ่ง
เขาเข้าไปแล้วเขาเข้ามาแล้วเขาอยู่แซคนนึง
ครับ
อยู่แซอยู่แซแต่เข้าไปแล้ว
bomb drop นี่
เอาเหรอ
เล่น bomb ได้นะเล่น bomb ได้
แฟดออกไปยิงได้
มายัง
ยังแต่แฟดอะไรก็ได้นะ
มาแล้ว
กำลัง
มายัง
มาแล้วมาแล้วเอาเลยสามสองหนึ่งไป สวยโอ้ยเกือบไม่โดน
ไอสัตว์ไม่โดนด้วยอ่ะ
ไม่เคยคิดเลยว่าผมจะทำอย่างนั้นได้
ผมว่าเก่งโชว์ดิฟอยู่นะแต่ผมโคตรกาก
เราต้องซื้อปืนจัดเต็มครับจัดเต็มจัดเต็มเลยตอนเนี้ย
เอาจะเต็มจริงดิ
อุ้ย
ไม้ยิงเลย
ก็เขาจะ save ไงครับ เราก็ใช้จัดเต็มไปเลย
วอพาเข้าได้ไหมโอ้ไม่ทันแล้วไม่ต้องวอไม่ต้องวอแล้วไม่ต้องวอแล้ว
ตรงนั้นน่ากลัวแพ้เลยแพ้เลย
เฮ้ย
เฮ้ย
วะ
ไปข้างหลังตัวนึงข้างหลังตัวนึงข้างหลังมีตัวนึง
ใจเย็นครับใจเย็น
น่าจะข้างหลัง
ผมเปิดมาอยู่ใช่ไหม
โอ้โหพี่หนูโคตรเดาเลย มันเดานะทางเขามันเดานะทางเขามันเดาใช่ครับ
เอาทุกคนนะครับ
ซ้ายซ้ายเอาบันเดาด้านบนก็ได้ market
ไปแล้วครับเดี๋ยวผมชาร์จไม่ไหวแล้ว
เอาจริงๆดิสวยครับเอบันเดาอยู่ที่ market นะ
ตอนนี้ผมไม่มั่วแล้วตอนนี้ผมไม่มั่วแล้วตอนนี้ผมไม่มั่วแล้ว ตอนนี้พี่เขาไม่ได้ถ่ายเราอยู่ใช่
น่าจะ
ถ่ายทุกคน
เขาให้อัดเสียงอัดเสียง
ก็อัดเสียง
เสียง
ให้ผมเก็บดีกว่าผมจะโอ้ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ผมจำได้ว่าเขาถ่ายคลิปไม่ใช่หรอ
อะไรเนี่ยเป็นแบบสไปที่ผม
สวยสวย
โอ้โอเมน
เฮ้ยดูหน่อยครับ ดูตรงกันหน่อย
เอาเว้ย
นี่เชลิงไม่
อย่าพิงนะอย่าพิงนะให้เขาดันมาเอง
ไม่ต้อง
เข้ามาเข้ามา
เขาดันมาเองให้เขาดันมาเองเขาดันมาเองให้เขาดันมาเองแล้วผมดักเลยดักเลยฮัลโหลออฟ
สโมกสโมก
ไม่หันหลังอย่างนั้น
One enemy remaining. Last player standing.
ตัวละเม็ดซ้ายมือครับ
สวยอย่างนั้นแหละครับ
ครับ
อย่างนี้ครับ เราต้องชนะให้ได้
เจ็ดมันชอบดักมิดอะ
มาแคมป์อยู่นี่แหละแคมป์อยู่นี่แหละรอนี่แหละ
เอ้าโดนไป
น่าจะมิดนะเดี๋ยวน่าจะมาชน
ผมแยกไปเอนะหมายถึงโยกอะเจ็ดชอบอยู่มิดนะ
อุ้ยเกินไปปะเนี่ยมันไม่ใช่ไอรอนเลยนะ
Jet's grounded.
เสมอ
อาจจะเล่นดีก็ได้เอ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 
พูดแล้ว
สายสองเลย
เมนวะ
อยู่เจนทั้งคู่แล้วอยู่
Spike planted.
คนท้ายอยู่เจน
ไอ้เจนนะ เราจะเปิดใครวะเนี่ย
ครับ
กูไม่กล้าชนระเบิดไอ้
เน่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 
นี่เฉลิบเหมือนกันมีเหมือนกันมีเหมือนกัน
โยนระเบิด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 ก่อนโยนระเบิดเร็ว
ไม่ทันอะไรเยอะติดเล่นเกินเออได้อยู่ได้อยู่
ตอนนี้เลือดเยอะว่ะ
ดิฟเช็ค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 เอเอเอมันเข้าเอ
รอ retake รอ retake เมียนติ
โอ้โห โดนโดนโดนปลอดภัยดีใช่ไหมครับ
วางเข้ามาด้านหลังนะ
โอ้โอ้โอ้
ผมดูตรงนี้แล้วผมช่วยไม่ได้
อะไรวะเนี่ยทำอะไรไม่ถูกเลยอ่ะพูดง่ายๆคือมั่ว
Enemy remaining.
อ่าชิบหายแล้ว
ไม่คนถือสไปค์ผมไม่คนถือ
Oh my god
อย่าแล้ว
ไม่แพทมันเก่งไปเอ้ยหรือมันโกงไม่ได้นี่
เขาห่างจากเราตั้งกี่แรงครับ
ทำไมรู้สึกว่าเกมที่แล้วเราเล่นดีกว่านี้
ออกมาก่อนมันมีปืนพก
คนดับไปตรงกลางคนดับไปตรงกลางดับไปตรงกลาง
อ่ะดอกไว้
คนวิ่งมานี่แข่งวิ่งแข่งแล้วก็เลือก
อะไรก็ได้ผมอ่ะ
ไปได้
ได้อะไรนะเอาผมได้ตัวเองผมได้ปืนตัวเองอ๋อ
ระเบิดระเบิดระเบิด
ผมได้ปืนตัวเองเยอะ ขอเข้าแล้ว
โอ้เชี่ยโคตรไว
เขาอยู่แบบเขาอยู่ข้างบนเขาอยู่ข้างบน เลยปฏิเป๊ะสวยครับ
ปะวางยัง
ยัง
จะเข้าไหมจะได้แฟด
เข้าไม่ได้นะปิดบอ
อ๋อโอเครอ
เขาอาจจะไปกันเอ้ยเขายังอยู่เขายังอยู่
NB Chicken
ครับระวังระวังระวัง
นะครับ อย่าอันนั้นเดี๋ยวผมจะบอก
ไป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 
ถ้ากระสุนเหลือไม่ถึงอะไรนะ ถ้ากระสุนต่ำกว่า10 นัดค่อย reload ก็ได้ไม่งั้นก็ไม่ reload
อยากได้ฮิวไหม
อยากใช้บีท
อยากได้ฮิวไหม ตายแล้วนี่หว่า ไม่เป็นไรครับ save เลย save เลย save เลย
เดี๋ยวนะใจเย็นดักไว้ก่อนก็ได้
save เลย save เลยเราไม่ต้องกลัวครับ
ครับ ได้กินนั่นแหละเฮเว่นเขาหลังเขาเลยย่องไปย่องไป
พูดเล่นครับอย่าทำจริงนะ
สวยเอาจะกินรีเวอร์ให้หน่อยครับ ครับขอบคุณครับอย่านะอย่าทำอย่างนั้นนะอย่าทำอย่างนั้นนะ
ไป
มา B มา B มา B ครับ B ครับฮัลโหล
บอกช้าไปแล้ว
บอกตั้งนาน
อยากพีนะอยากพีนะตามนี้เนี่ย
โอ้คอ
ออฟไม่ไหว
ลบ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 
ระวังนะเศษ ชุบผมได้ไหมชุบผมเลยหลังเข้าหลังเข้า
โอ้โอ้ชิต โหลงเหม็น ไปอะไรไม่ได้
นี่อะไรเนี่ย
โอ้โหมันเก่งเอาไป
เล่นโอพี ผมทำตัวไม่ถูก
โอพีไม่ไหว ออฟไม่ไหว
เอดีกว่าเอดีกว่า
ปื๊ด ออฟเว้ย
โอ้โหได้แวนโดโอเคพอได้พอได้
ได้ออฟเว้ย
ระเบิดระเบิดระเบิด
ระเบิดที่ไหน
ตรงนี้ละ
บุกปิดสไตล์เนี่ย เอ้ย เอป่ะเอ
Set B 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 เข้าแล้ว
ตัวพลาดด้วยน่ะ
เอ้า
Mid มี mid มี mid มี แล้วบอกแกว่าอะไร
โอ้โชว์ที่ จะโยกนะเขาวอ
ยังได้เสียงเดินอยู่นะ
โยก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 
ผม
โยกไปที่เบสแล้ว โอเมนไปที่เบสแล้ว ระวังเอเดอร์ปักมิดอยู่
คุมบีให้ก็ได้โดดรถเต้นเหรอ
30 seconds left.
A A A โห
โอ้พามิ่งเสียสองตัวเลย
โหสองออฟ
โอ้โหโดนเชียร์ผมก็ตายอ่ะผมโดนเชียร์ผมก็ตายอ่ะตอนนี้
มีอันติอะมีอันติ
10 seconds left.
มึงไม่ต้องวาง
Player standing.
โอ้ยน่าจะรออันติ
ไม่ทันพี่ถอยเลยถอยเลยไม่ทันทันทัน
เฮ้ยทันทันทัน
Spike planted.
ขวาฟังไม่ได้
หัวแตก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมสงสัยว่าอายุเท่าไหร่กันนะครับ
เสียงมา
14อ่ะ13ครับ
ผม12ครับ
สี่ก็ผมโดนทุกนัดอะพูดง่ายๆออกเนี่ย
ครับ ดูกล้องนี้ดูกล้องดูกล้อง โอ้ชิต
ยังไม่มียังไม่มียังไม่มี
เลย
เดี๋ยวผมดูตรงนี้ให้
ไม่น่ากำแพงครับ
ถ้าเราเข้าไปเรามีเขามีเอาโอ้ย
แต่มี
เอาฆ่าได้เฉยเป็นไงล่ะ พลังแห่งเศษเคยเห็นไหมล่ะ
อ่ะแพนเลยแพนเลยเดี๋ยวผมดูให้
ดูหัวผมด้วย
Spike planted.
โอ้ออกไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
I know
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
Remaining.
โอ้เขาเอาหมดเขาเอาหมด
แต่ว่าเต็ม
ไอพี่โอ้ย
ก็อ่อนให้ผม
ถามจริง
หมดเลยอ่ะ
ได้ใช่ครับ
หมดเลยอ่ะ
ทำไมเหมือนเขาไม่เอาจริงเลยอะทำไมเหมือนเขาไม่เอาจริงเลยอ่ะ
ไม่ไหวอะ
ขอบคุณนะครับ
เนี่ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่งครับ
อุ้ย
มาจากไหนวะหลังหน่อยครับ มีคนดูหลังไหมไม่มีคนดูหลัง
แบบ
แจมเบียมไม่มีคนดูหลังอ๋อเล่นหน้าดู
ไม่ดีเขาเราเกิน ตัวละเม็ดก็ได้นะ เดี๋ยวเลน่าได้ค่าใครอ่ะ
เลน่า26ครับ
Last player standing.
สวย
ฆ่าพวกเขาให้ได้เลย
ดัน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 ปีกไปได้ไหม
สูสีมากเลยอะตอนนี้
ดันขึ้นเฮเว่นได้ไหมดันขึ้นเฮเว่นไปหน่อย
โอเมนนะครับโอเมน
เดินไปนะ
สวยพวกเราต้อง
เอา Op ให้ผมเลยเอา Op ให้หน่อยเอา Op ให้หน่อย
เอาผมจะใช้ Op อะ
ระเบิดอยู่ไหนวะเนี่ย
มานี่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 
เอ
ยังคงเอเอ้ยมันดันขึ้นมานะ เจ็ดดันขึ้นมา
เฮียไซเฟอร์อยู่วายนะ
เดี๋ยวไปเอาก่อน
Spike planted.
ไปนะ
มาประตูครับพี่เปิดประตู
Last player standing.
มาเอามันเห็นมีคนอยู่เจน
เจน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 
One enemy remaining.
อุ้ยปืนพกดีไหมปืนพกดีไหมปืนพก
แตกแตก
โอ้ยเลยนะ
ไปทำไมวิ่งเข้าไปทำไม
หน้า skin
ตะกี้กำลังหนีอยู่หนีไม่ทันไหม
มันจะเข้าแต่ A ใช่ไหมป้าไป A ดีกว่า ถ้ามันจะเข้าแต่ A A ไม่ A ไม่ A ไม่เนี่ย โอ้โห แล้วแบบ double op ไม่ใช่ไป B ได้ไอ้เหี้ย
ผมว่าตายแล้วแหละ
B B
ชัวร์
ดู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 
โอ้ยใน smoke ใน smoke Jett ใน smoke Jett สวย เฮ้ยดึงเราได้ไหมเรามี ulti
เข้าโดดแล้ว
เห็นตัวเดียวเห็นโอเมนเข้าตัวเดียวนะ สวย
ครับ
ไอ้เหี้ยเป็นใน smoke Jett
Switching sides.
เอาละปัญหาหลัก
เดี๋ยวไหน
ต้องเฟนซี่ไว้ต้องเฟนซี่แล้วก็บวกเข้าไปอย่างเดียวเลยเอ้ยเอาวะ
เออเป็นซี่ไปเลย
เดินอย่างเดียวเลยป่ะเดินอย่างเดียวเลยป่ะ
เราต้องเอาเฟนซี่เดินไปเลยตั้งแต่แพทไปอะมาใช้กันตะดัดตะดัดตะดัด
ว่า
มงเลยมงเลยมงเลย
มิดวอลนะ
อุ้ยโดน
พี่ไซเฟอร์ดูนี่วะ
แต่ต้องแตกต้องแตก
ไปได้นะไปได้นะ
ว้ายแป๊กมาสองตัวไอ้เหี้ยเศษกับเจ็ดดันมา
มีแต่นะ
เศษกับเจ็ดดันมามิด
บุกบีมาเราตั้งรับนะ
มันมา
อะไรวะเนี่ย
โรเทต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 
ฮัลโหลเหรอ
ลงอยู่แล้ว
ใครปิดประตูอะ
ดูเอคนนึงโอเค
สวยครับ
Spike down mid.
สวย
เรามีเสร็จไหมอ๋อเสร็จได้แล้ว
เนี่ยน่ารำคาญมากเขาเข้าไปแล้วเขาเข้าไปแล้วไม่มีใครดูในไซต์หรอ
ไปแล้ว
เปิดหน่อยเลยนะเปิดดูลิสอะ
เขาปิดตัวรีแมทละ
อุ้ย
โอ้เจ็บเจ็บใจเย็น
ผมเจ็บผมเจ็บ
ไม่ต้องติดกล้องก็ได้
ผมว่าเราไม่น่าจะรอด
Last player standing.
เอ้ยขอโทษขอโทษ
ผมว่าผมไม่ไหวผมไม่ไหว
เดี๋ยวนะจะ save Sheriff จะ save Sheriff เหรอ
มัน save ไม่ได้รู้แหละ
กด save ที่
ขนาดเขามีเลือดแค่นิดเดียวนั่นเองยังแพ้กันเลย
มา3 เกมเอง
วงมิดมงมิด
วอลมิดนะวอลมิด
มงมิดแลนด์รู้ขนาดนี้ละ
ไซเฟอร์เซตเอนะ
rotate มาแล้วเรากลับดีกว่า
ไปไป skill ลองให้แล้ว
ตาย
เรียบร้อยเฮ้ย Cypher set B ว่ะแฟดนะแฟดนะ
เดี๋ยวผมโดน
ไอ้เหี้ยทั้งแฟดทั้งแบด สวย
ตัวหนึ่ง
ตรงไหนตรงไหนบอกเพื่อน
มีน่าอุ้ยโอ้
อยู่มี2ตัวเลย
น่าจะมา market ตัวหนึ่งเราแฟงตัว
Spike planted.
โอ้ my god 2ตัวเลย market
เดี๋ยว market ต่อ
ดู CT คนหนึ่งแต่เราดู market อยู่เป็นไง
One enemy remaining. Last player standing.
เป็นไงวะเนี่ยเฮีย
มันเดินยัดแน่เลย
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เชิงดึงเชิง
อีกบอมอะ
อุ้ยเป็นเชียร์
กูครึ่งแล้วปะ
มันกู้ได้นะ
อุ้ยสวย นี่
โอ้ย
อนุนุนอยู่นี่ เดี๋ยวยาไม่ให้ไม่ให้
เฮ้ยระเบิดระเบิดก่อนระเบิดก่อนระเบิดระเบิดระเบิด
ลืมไม่มีสมองเลยเมื่อกี้ อย่าบล็อก
เฮ้ยเพื่อนตามแล้ว
เข้าใจแล้ว อะไรเหรอแผ่นยังแผ่นยังแผ่นยัง
แผ่นแล้วเขาแผ่นแล้วเขาแผ่นแล้วแผ่นแล้ว
Spike planted.
โอเคครับ
โอ้ไม่นะ
ฟินิกเลือดเต็มนะ
แม่นเกินอ่ะ สุด
One enemy remaining.
อุ้ย
หลังหลัง
โอเล่เอ้ยไม่ใช่เจส
อะไรเหรอครับ ทำไมยืนตามกันล่ะเอาขอโทษครับ โห5 เกมแล้วนะ แพ้5 เกมติดเลย
ไม่เป็นไรครับใจเย็น สามารถหาได้ครับถ้าเรา
เหมือนว่าระเบิดอยู่ที่
ไซเฟอร์ไซเฟอร์มาเองได้ไหมครับไซเฟอร์ดูกล้องได้
เข้าใจยังครับ
ไซไหม
เอครับครับ
โอเคกำลังไป
คนเด้ง
เฮ้ยระวังระวังระวัง
หน้า ไหนว่ามาแผ่นแล้ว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 
ระวัง A short นะครับ
พี่เลน่าซัดสลัวเลย
เดี๋ยวนะทำไมไม่พากันออกไปซัก
โอ้ยอย่าเดิน
เดี๋ยวมีคนดู heaven เลย
Last player standing.
เขาไม่เลือดเท่าไหร่วะเนี่ย
ยังไม่ดู
ล้างล้าง
ฟินิกเลือดน่าจะเต็ม
เฮ้ย
เขาไม่เลือดเท่าไหร่เขาไม่เลือดเท่าไหร่ เขาไม่เลือดเท่าไหร่
ฟินิกเขาฮิวไงฟินิกเขาฮิวไงครับ
เอาโอดิตมาเล่นแล้วบ้างเนี่ย
สิบดินเลยมาเงินตีละ
โอเมนเอา ulti ไหมโอเมน
เสียงตรงนี้ตัวนะ
ไป
เออสวยเกือบบอกไม่ทัน
อุ้ย heaven ตัวนึง
เข้ามาเข้ามาซ้ายเคลียร์แล้ว
ขึ้น heaven ใช่ไหมมันอยู่นี่
โทษโทษโทษ
ไป
เหลือหนึ่งเหลือหนึ่ง
ไป
เฮ้ยเหลือหนึ่งคิวได้วะโหดเกินเดี๋ยวนาวิ่งไล่เก็บแล้วนั่น heaven เคลียร์ heaven เคลียร์
Last player standing.
อยู่หน้าหมดเลย
เขาหิวแล้ว
เฮ้ยโดนเพื่อนตาย
ไม่ผมมี bug อะไรบางอย่างวันนี้มานี่ดูทุกคนถือปืนทุกคนถือปืนปืนกลปืนแล้วเอ็นตัวส้มๆมันอ่ะแล้วถือปืนกลเอ็มส้มแล้วก็กดตัว G
ทำไมอ่ะ ตัว G ก็ทิ้งปืนดิเฮ้ย
ลองดูดิดูดิ
G ก็ทิ้งปืนดิเฮ้ย
ไม่อันนั้นคือเราต้องเสมอกับเขาแล้วมันจะมีแถมสองเกมหรือเปล่า
เฮ้ยถ้าเป็นสองเกมมันก็ต้อง competitive มันต้อง competitive
ครับอยู่ไหน กระโดดมาแล้วกระโดดมา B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  โอ้สวยครับสวย
อยู่น่าจะไป A น่าจะไป A ยิง B แต่ไป A
mid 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 เฮ้ยเอา Cypher เอา Phantom ผมไป Cypher Phantom ผมไปเกินนะ
โอ้พวกเราแพ้แน่พวกเราเละบอกเลยไป A ไป A โอ้โอ้โอ้
Iron 10คนกับ Platinum 5คนค่อยสมส่วนชัดเจนครับชัดเจน
Last player standing.
เก็บ ace เลยเก็บ ace เลยเก็บมัน kill เลย
ผมว่า
โอ้
ผมว่าคุณทำได้ผมบอกแล้ว
โอ้แพ้เลย
ไม่เป็นไร
GG
กดความสาม
จีครับ
ผมไม่ทำอะไรเลย
MVP แมตช์นะครับ
ผมไม่ทำอะไรเลย
โอ้โหเปิดมาหัวเราะเลยนะครับ
มาดิ
เวอร์ยิงไกลกว่าเยอะเลย
เกิดครับ
มาดิครับ
มีคนหัวร้อนด้วย
ทำไมไม่เอาทำไมไม่เอานี่มาคิวจอยมา
อันนี้คือออกได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง
ใจเย็นครับ
ผมต้องไปนอนแล้วอ่ะ
อีแป๊บนึงมานอนบ้านเราก็ได้
โอ้โห ชิว
เกินเข้าหนักเกิน
ไม่ขำๆนะทุกคนอย่าจริงจังนะอย่าจริงจังโอเค
ครับ
เป็นไงกันบ้างไหนคุยกันหน่อย
โหดมาก
หนุกก็ได้ครับ
แพทเนี่ยโหดมากเหมือนใช้เหมือนมีคนบางคนใช้โกงด้วยนะ มันรู้ว่าผมอยู่ไหนอะ
แม่ซื้อเกาะ
ทุกคนเลยอะ
เหมือนเจอเรเดียน
ใช่ไหมเหมือนซื้อเกาะเนอะใครจะซื้อเกาะเนอะ
ขอโทษได้ไหมมันชิน
ถ้าซื้อเกาะนะมันมีแต่ฟินิกกับเลน่าเท่านั้นที่
ไอโอเมน
เหมือน
ผมกดเกาะไม่พักเลย
มือไปเอง muscle memory muscle memory
มันชิน
ไม่เป็นไรครับชิว
โอเคครับทุกคนขอบคุณมากครับขอบคุณมากนะครับโอเค
ครับ